เสิร์ฟได้
เชฟคะ ออเดอร์น้องไลน์แมนยังไม่ได้เลยค่ะ
ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ สูตรพิเศษจากร้านอิ่มเอื้อ ให้น้องครับ ถ้าน้องไลน์แมนคนนั้นมาอีก บอกผมนะครับ
คนไหนคะ
ก็คนที่พี่จะกินเขาไง
ของหนูค่ะเชฟ อือหือ
ความเก่งในการทำอาหารเหนือกับอาหารไทยของแม่กับยาย ไปรวมอยู่ที่ตัวเอกหมดเลย
เชฟคะ น้องไลน์แมนมาแล้วค่ะ
เอกแกงเขียวหวานไก่ต้มข่าไก่ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
ครับเชฟ
วันแรกที่เราเจอกันน่ะ เอกทำให้พี่ประทับใจในตัวเอกมากเลยรู้เปล่า แค่ได้รู้ว่ามีเอกอยู่ข้างๆพี่ก็สบายใจแล้ว พี่ตั้งใจจะส่งเอก เข้าแข่งขันในรายการ The Chef
ผมว่า สิ่งที่พี่ทำ พี่ทำเพื่อตัวเองมากกว่า
เพราะทั้งหัวใจของฉันคือเธอ แล้ววันนี้เราก็หากันเจอ จากที่ไม่เคย จากที่ไม่เป็นก็เริ่มเข้าใจ ให้ฉันสัญญาตอนนี้ก็ได้ จะรักเธอคนนี้เป็นคนสุดท้าย ทุกๆเรื่องที่ต้องเจอขอแค่ฉันมีเธออยู่ ข้างข้างกัน